สวัสดีครับผมนะครับคลิปนี้ มาอีกแล้วครับ <laughs> วันนี้มากับสาวๆนะ happy อย่างเลยครูตั้ม happy อย่างเลย มากับสาวๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ เราจะมาถอยเข้าซองกันวิ่งตรงไปนะครับแล้ววนขึ้นข้างบนนะ วิ่งตรงไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปถอยเข้าซองกันนะครับกับวันนี้มากับสาวๆเต็มคันเลยเย้นะครับ เราจะมาถอยเข้าซองกันมือใหม่หัดขับครับกับเทคนิคการถอยเข้าซองที่ มือใหม่ก็ทำได้ครับไปดูกันครับผม มาครับเราจะเอาซองนี้นะครับ วิ่งตรงมาก่อนนะครับให้เราตรงกับโลโก้ครับ แล้วดึงออกซ้ายมาครับ เห็นป้ายทะเบียนหรือยัง
เห็นแล้วค่ะ
เห็นแล้วคืนล้อก่อนใส่เกียร์ถอยหลังนะครับถอยมาปุ๊บแล้วหมุนได้เลยครับจอดแล้วหมุนนะครับหมุนให้หมดเลยครับหมุนให้หมดเลยครับ โค้งมาดูขวาครับเบียดไหม
ไม่ค่ะ
มาดูซ้ายครับเห็นล้อแม็กหรือยัง
เห็นแล้วค่ะ
เห็นแล้วแต่เบียดนะ
เดี๋ยวแก้
เดี๋ยวแก้
เอ้ยแต่ว่ามันก็ตรงนะ
ตรงอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าตรงนั้นคือรถตรงมาครับ ดึงซ้ายมาหน่อย คืน โอ้เป๊ะเลยครับ ยอดเยี่ยมเลยตอนแรกนึกว่าจะเบียด ฝั่งซ้ายห่าง ฝั่งขวาห่างนะครับ ข้างหลังห่างไหม <laughs> ข้างหลังไม่เกี่ยวกับครู <laughs> โอเคเรียบร้อยครับอันนี้ ไหนลองทวนให้ฟังซินะครับทวนให้ฟังซิว่า ถอยเข้าซอง ทำยังไงบ้างให้เพื่อนๆที่เขาดูคลิป
ก็
ครับ
สมมุติว่าเอาซองฝั่งขวาแล้วก็คือ
ครับผม
ดูรถทางด้านขวาค่ะเอาตัวเราให้ตรงกับโลโก้รถ
ครับผม
แล้วก็หมุนออกซ้าย
ครับ
แล้วก็ดูไฟข้างด้านขวาว่าให้เห็นเลขทะเบียน
ดู กระจกครับไม่ใช่ดูไฟ
ดูกระจกขวาให้เห็นทะเบียนรถค่ะ
<laughs> ครับผม
แล้วหลังจากนั้น ก็ดูกล้องค่ะแล้วก็ค่อยคืนพวงเอ้ยค่อยหมุนพวงมาลัยไปทางด้านขวา
ครับผม ครับทำไมถึงมือขวา
เพราะว่าเราจอดฝั่งขวา
ถูกต้องครับผมถอยเข้ามาจอแล้วยังไงต่อครับ
ก็ หมุนขวาพร้อมกับถอยหลัง
ครับผม
ค่ะแล้วพอตรงก็ค่อยคืนพวงมาลัย
ครับผมแล้วเราหยุดรถเมื่อไหร่ครับ
หยุดรถเมื่อกระจกข้างตรงกับรถข้างๆ
กระจก โอเค ยอดเยี่ยมครับไปลองกันอีกรอบหนึ่งครับไป มาครับเราจะซองนี้นะครับ วิ่งมาให้เราตรงนะครับ
ค่ะอืม
แล้ว หมุนขวาไปครับแล้วก็ดูนะครับว่าเห็น ป้ายทะเบียนครับที่เราตรงหรือยัง
ค่ะ
เห็นแล้วคืนครับ ใส่เกียร์ถอยหลังถอยมาครับผม ไหลมาเรื่อยๆนะครับไหลมาไหลมา
อืม
แล้วก็ หมุนมาเรื่อยๆครับโค้งมาเรื่อยๆครับ ดูฝั่งซ้ายก่อนว่าท้ายรถเบียดไหมนะครับถ้าไม่เบียด มาดูขวาครับเห็นล้อแม็กหรือยัง เห็นแล้วนะครับมาดูกล้องมองหลังซิเส้น guideline นะครับอยู่ตรงกลางเส้นหรือยังถ้าได้แล้วคืนล้อครับปึ๊บมานักเรียนได้แล้วครับคล่องแล้วครับ มีการจัดทรงในตัวด้วยนะครับยอดเยี่ยมครับ โอเค เรียบร้อยครับ ซ้ายห่าง ขวาห่างสบายๆครับผมยอดเยี่ยมครับ ทีนี้เนี่ยถอยเสร็จแล้วค่อยมาเปิดไฟฉุกเฉินเนี่ยมันน่าเตะมือเนี่ย
อ้าวนึกว่าหนูกดปิดนะเนี่ย
อ้าวเหรอ <laughs> โอเคนะครับนักเรียนจะโก้ๆนิดนึงนะ <laughs> เดินหน้าจากซองครับไปหาซองใหม่กันนะครับวิธีการเดินหน้าจากซองนะครับดูฝั่งขวามีรถมาไหม ถ้าไม่มีนะครับรอกระจกมองข้างเลยหน้ารถ ไหลมาแล้วหมุนครับโค้งมาเลยโค้งมาเลยปึ๊บมา ดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับท้ายพ้นไหมถ้าพ้นปุ๊บกลับมามองด้านหน้าครับ แล้ววิ่งตรงไปหาซองใหม่กัน ซองซ้ายนี่ครับผมอีกรอบนึงนะครับ เหมือนเดิมครับวิ่งตรงมา ให้เราตรงกับโลโก้แล้วดึงออกไป ปึ๊บนะครับแล้วก็ดูฝั่งซ้ายครับว่าเห็นป้ายทะเบียนหรือยัง ชะลอนะด้านหน้าระวังชนเสาด้วยนะ พอเห็นแล้วพอครับคือรถตรงใส่เกียร์ถอยหลังถอยมา ปึ๊บถอยมาเรื่อยๆนิ่งๆสุดท้ายมาจอดนะครับไหลมาเรื่อยๆ ไหลมาได้ position หรือยัง ได้แล้วหมุนครับ หมุนพวงมาลัยโค้งมาเลยโค้งมาดูซ้ายก่อนว่าเบียดไหม ดูขวาเห็นล้อแม็กหรือยังถ้าได้ปุ๊บรอรถตั้งตรงคืนล้อตรงไหลมาตรงๆยอดเยี่ยมครับ ปึ๊บ
ชิดฝั่งนี้นิดนึง
ชิดฝั่งซ้ายนะครับผมแก้ครับชิดฝั่งซ้าย ปึ๊บ ชิดซ้ายก็ต้องดึงขวานะครับแล้วก็ค่อยดึงซ้ายมา รอรถตั้งตรง ถอยมาตรงๆนักเรียนคล่องมากเลยครับตอนนี้ มีการจัดทรงด้วยนะครับตอนถอยคว่ำขวาคว่ำซ้ายนะครับตอนถอยหลังก็สามารถคว่ำได้นะ ไหลมาหยุดเมื่อไหร่ครับ
ไฟข้างชนกับเอ้ยตรงกับรถข้างๆค่ะ
กระจกมองข้างเท่ากัน
กระจกข้างๆมองข้าง
เขาบอกชอบเขาชอบพูดว่าเป็นไฟข้าง <laughs> โอเคเรียบร้อยครับผมนะครับ สำหรับการถอยเข้าซองครับแบบนี้ง่ายๆนะครับ เปลี่ยนเกียร์ ครับโอเคนะครับการถอยเข้าซองแบบนี้ง่ายๆครับ วิ่งตรงมานะครับถึงโลโก้ดึงออกไปเลยนะครับ ขั้นตอนการถอยเข้าซองเพื่อนๆย้อนกลับไปดูได้ก็จะประมาณนี้ แบบนี้เลยนะครับผมสอนก็แบบนี้เลยเพื่อให้นักเรียนเข้าใจนะครับ ดูวนซ้ำหลายๆรอบทำความเข้าใจลำดับขั้นตอนแต่ละขั้นตอน มีขั้นตอนอะไรบ้างทำให้เข้าใจนะครับตอนแรกอาจจะท่องเยอะไปหน่อย พอทำเรื่อยปุ๊บจริงๆมันแป๊บเดียวเองเหมือนนักเรียนนะครับทำได้ปุ๊บแป๊บเดียวทำได้เลยยากไหม
ไม่ยากค่ะ
ง่ายไหม
ง่าย
ครูสอนโอเคไหม
โอเค
5 ดาวให้กี่ดาว
ค่ะ
5 ดาว เรียบร้อยครับให้5
<laughs>
ดาวเลยนะครับ ครูสอนสนุกไหม
สนุกค่ะ
ดุไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ดุนะวันนี้ก็
<laughs> ครูใจดี
ใจดีด้วยนะครับผมอ๋อนักเรียนอยู่เป็นนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยครับ กดไลค์ให้ผม กดไลค์ให้น้องด้วย แล้วก็กดไลค์ให้คนข้างหลังด้วยนะครับผม แอบมา ช่วย เชียร์นะครับ เป็นเพื่อนกันใช่ไหม
เป็นน้องค่ะเป็นลูกพี่ลูกน้อง
เป็นน้อง ลูกพี่ลูกน้องมาช่วยเชียร์กันนะเรียบร้อยครับ สบายสบายวัยรุ่นหัวไวแป๊บเดียวเป็นเรียบร้อยครับ สบายสบายเลยง่ายๆนะครับ ดู วับวับเนี่ยถ้าเป็นวัยรุ่นเนี่ย จะเร็วเลย แต่ถ้าเป็นสวก็ต้องทำใจนะก็ต้องใช้เวลา แต่ว่าทำได้แน่นอนครับ ฝากกดไลค์สำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับวิธีการขับรถนะครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ขาดกำลังใจนะครับอยากขับรถนะครับ คนทางบ้านก็ไม่ให้ความสนใจสักเท่าไหร่นะครับจอยเข้ามาครับผมมี Facebook กลุ่มครับ Facebook กลุ่มอยู่ด้านล่างลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับจอยเข้ามาได้เลยนะครับเป็น Facebook กลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ใครที่ไม่มีความมั่นใจใครที่มีปัญหานะครับผมมีเพื่อนๆที่เขาขับรถเป็นแล้วกับเพื่อนๆคนที่กำลังเริ่มขับรถนะครับเยอะแยะเลยจอยเข้ามาครับเข้ามาดูว่าเพื่อนๆเขาขับรถยังไงเขา ฝึกกันยังไงนะครับเขาแชร์กันมานะครับทั้งถ่ายรูปทั้ง อัดวิดีโอมาเพื่อนๆลองมาดูครับว่าเขาทำกันยังไงใครที่ กำลังสับสนใครที่ยังต้องการที่ปรึกษาใครต้องการพูดคุยอยากสอบถามจอยเข้ามาใน Facebook กลุ่มครับ ไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับ ผมพี่ตั้ม Tamiya นะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านการสอนขับรถมือใหม่หัดขับครับใครนะครับที่ไปเรียนมาแล้วนะครับคุณครูที่สอนนะครับพาขับรถอย่างเดียววิ่งตรงๆอย่างเดียวไม่เคยพาเลี้ยวไม่เคยพาแซงไม่เคยพาเปลี่ยนเลนไม่เคยพาถอยเข้าซองไม่เคยพาทำอะไรเลยครับ นะครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับขับรถนะครับแซงเปลี่ยนเลนแล้วก็ถอยเข้าซองต่างๆสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับขับรถออกไปทำงานได้ขับรถไปโรงพยาบาลได้ขับรถบนถนนจริงขับรถออกต่างจังหวัดได้นะครับผม เบอร์โทรนะครับใครสนใจนะเบอร์โทรกับ ID Line อยู่ด้านล่างนี้ครับผมนะครับใครอยากเรียนติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมไว้เรียนด้วยกันนะครับผมส่วนคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ รีบไปได้กันนะครับครับเจอกันคลิปหน้าครับบาย